ตอนนี้นะคะทุกคน เราก็กำลังจะเดินทางไปสถานีวัดมังกรนะคะ เดินทางง่ายมากนะแค่แบบว่า ลงใต้ดินแล้วก็แบบเดินมาก็ถึงเลยอะ่ะเดี๋ยวพาไปกันค่ะ อตพาเที่ยวคลิปนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดนะเราก็ไม่รู้จะไปไหนอะเนาะก็แบบ เลยหาทริปที่แบบว่าไปง่ายๆใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะวันนี้อตก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปวัดมังกรนะคะ ซึ่งเดินทางง่ายมากเลยนะคะ ลงสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ที่วัดมังกรได้เลยไปง่ายมาก เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคน เดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ ด้วยทริปคนเดียวอะแก มาคนเดียวไม่มีใคร มีแต่ขี้ใครมีแต่ขี้ใครมีแต่ขี้ใคร
วันนี้เราจะรับบทเป็นนักท่องเที่ยวสาวท่านหนึ่ง เดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินลงสถานีวัดมังกรนะคะ
ถึงแล้วทุกคนสถานีวัดมังกรค่ะ แล้วก็ออกทางออกที่3คือที่นี่ก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า ต้องออกทางไหน ดูง่ายมาก
เดินออกมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็เลี้ยวขวาเลยนะคะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ วัดมังกรหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ ก็จะตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงค่ะ ระหว่างซอยเจริญกรุง 19 แล้วก็ 21 ถึงแล้วค่ะวัดมังกร สวยงามมากเลยนะคะ มีการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบจีนตอนใต้ ตามแบบฉบับช่างสกุลแต้จิ๋ว เน้นการวางแปลนแบบวัดหลวง ก็คือมีวิหารท้าวจตุโลกบาลเป็นวิหารแรกค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นพระอุโบสถ ข้างหลังพระอุโบสถจะเป็นวิหารเทพเจ้าค่ะ ช่วงนี้ทางวัดมีการปิดปรับปรุงบางส่วนอยู่นะคะ บังเอิญมาก วันนี้ที่มาทางวัดมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมดวงชะตา แล้วก็เป็นพิธีขอขมากรรม ซึ่ง1ปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ที่นี่จะมีจุดที่ไหว้เทพเจ้าต่างๆ เราก็เดินไปตามลูกศรได้เลยค่ะ ทำบุญเสร็จแล้วก็เดินออกมาหาอะไรกินต่อเลย แถวนี้ร้านอาหารเก่าแก่เยอะมากเลือกไม่ถูกเลยค่ะ เราเลือกกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดในเมาอยู่ข้างๆวัดมังกรเลยค่ะ คือแบบน้ำซุปอะเข้มข้นมาก คือเป็นครั้งแรกเลยนะที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเราไม่ปรุงอะโดยปกติอะเราจะต้องปรุงรสใช่ปะ แต่อันนี้คือแบบ อร่อย ต่อด้วยของหวานหนึ่งกรุบ
แต่ว่าวันนี้เราก็ไปเจอที่วัดเขาทำพิธีพอดีเลย เป็นพิธีขอขมากรรมอะเนาะอย่างที่เห็นไปแล้วตามคลิป ก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้ไหว้ อะไรเยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะถ่ายอะไรเยอะด้วย เพราะว่าเกรงใจ ก็เป็นว่ารู้สึกแบบอิ่มบุญอิ่มเอมก็อาจจะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ อาจจะไม่ได้พาไปไหนมากเพราะว่า เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะไปเก็บตกแน่นอนที่ถนนเยาวราชยังมีร้านอาหารยังมีที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่น่าสนใจอีกเยอะมากเลยนะคะ ไว้คราวหน้ามาติดตามกันอีกทีนึงเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย